สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Isuzu D-Max นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาถูกมาก นะครับ คันนี้เป็น D-Max หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ เป็น Hilander สี่ ประตูปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น กว่ากิโลนะครับ คันนี้เพชรยนต์เสนอขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถ สี่ ประตู Hilander นะครับ ตัวสูงนะครับ ห้าเก้าเก้า นะครับ คันนี้นะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับ โหราคาดี ห้าเก้าเก้า รถปี สิบเจ็ด ได้ Hilander สี่ ประตูตัวสูงไปด้วย นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ เลขไมล์ก็ไม่ถึงแสนนะ แปดหมื่น กว่ากิโล เป็นเกียร์ manual นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual เนาะ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าตรงรุ่นปี สิบเจ็ด เลย นะครับ มี daytime มีไฟตัดหมอก มี ไฟโปรเจคเตอร์ดวงหน้าให้ นะครับ อันนี้ก็เป็นโคมเดิมจากโรงงานนะครับ โคมไฟนะครับ เดี๋ยวต้องขัดให้ใหม่ นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ นี่สีขาวมุกนะ ดูชุดกันชนแนบสนิท นะครับ ไฟตัดหมอกนี่อย่างเอี่ยม นะครับ ครอบโครเมียมมานี่เงาแวบเลยนะครับ สีขาวมุก แล้วก็มีตัวกระจังด้านในด้านล่างเนี่ย เอาไว้กันแมลงกันหนูกันเศษใบไม้ นะครับ บางทีเวลาวิ่งต่างจังหวัดเนาะ มันจะชอบมีเม็ดหินกระเด็น แล้วพอมันไปโดนครีบของ อ่า ตัวหม้อน้ำ มันก็อาจจะทำให้เสียหายได้ นะครับ เจ้าของเดิมก็ดูแลรถดีมากคันนี้ นะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ สองเส้นนั้นใหญ่เนาะ นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกสวยๆเลย กระจกพับมือนะครับ แต่ว่าปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แซด ปี สิบเจ็ด นะครับ ล้อแม็กก็เป็นตรงรุ่นเลย นะครับ เป็นตรงรุ่นนะครับ หกก้านหกรูร้อย นะครับ ชุดช่วงล่างก็เดิมๆ เป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดัม นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านใน นะครับ เนี่ยโช้คอัพนะครับ เดิมๆนะครับ รถคัสซีเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ สำหรับคันนี้ นะครับ รถใหม่ๆนะครับ ไร้สนิมนะครับ บังโคลนสะอาดมาก นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด โอ้โห สวยงามนะครับ ติดฟิล์มมาแล้วนะ เบอร์ สี่สิบ นะครับ มีกันสาดเป็นสีดำมาให้ นะครับ หูกระจกนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ด้านล่างมีไฟเลี้ยวมาให้ นะครับ โลโก้ Hilander อยู่ครบหมดเลย นะครับ กับบันไดด้านข้างก็จะเป็นสีบอล นะครับ แต่ตรงพนักเหยียบเนี่ยจะเป็นสีดำ นะครับ อันนี้ก็เป็นของเดิมติดรถมาเลยนะครับ กระจกก็อีซูแท้ทุกบานเนาะ นะครับ รถสวยๆนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกปี สิบเจ็ด นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ตัว Isuzu D-Max Hilander ตัวสูง นะครับ โห ราคาดีนะ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ รถปี สิบเจ็ด คันนี้นะ สี่ ปี ห้า ปีนะครับ ธนาชาติ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ หก ปี สามจุดแปดเก้า นะครับ รถสวยๆเลยนะ เดี๋ยวเหมือนจะสายเข้าเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า พอดีเมื่อกี้สายเข้านะครับ ขออภัยนะครับ คันนี้ก็เป็นสีขาวมุกสี่ประตูตัวสูงนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังตรงคัสทรงคัสซีนิดนึงนะครับ ว่ารถเดิมยังไง นะครับ รถสวยมาก นะครับ ดูคัสซีนะครับ เดิมๆนะ ด้านบนไม่มีสนิมเลยนะครับสำหรับคันนี้ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z ปี สิบเจ็ด นะครับ ราคา ห้าเก้าเก้า เท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นพัน หมื่นสองพัน ประมาณเนี้ย เบียดๆนะครับ แบบไม่ใช้เงินออกรถเลย นะครับ ไฟท้ายก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้โลโก้ครบทุกจุด นะครับ สีเดิมทั้งคัน รถสวยๆนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ Hilander ใครที่เป็นสาวก Isuzu นะ สีขาวมุกราคานี้ต้องบอกเลยว่าหายาก นะครับ ตอนนี้เพชรยนต์มีเข้ามาแล้วนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ มือเปิดโครเมียมมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อย นะครับ แม็กไลเนอร์เดิมนะครับของศูนย์ D-Max เลย นะครับ มีจุดจับยึดให้หมดเลยนะครับ สี่จุดสองฝั่ง นะครับ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาด้านหลังเดิมหมดนะครับ คันนี้โลโก้ แซด ดี ดี ไอ อยู่ครบ กันชนด้านหลังเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสสวยๆนะครับ ด้านล่างก็เดิมๆนะครับ จะเห็นได้เลย นะว่าไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มตามจุดต่างๆนะครับ โช้คอัพเดิมๆ เพลาขับหลังเดิม นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาท้ายได้ไหมเนี่ย มันติด อ่า เปิดได้นิดนึง นะครับ เนี่ยจุดพับนะครับ แล้วก็รอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นตัวรถคันนี้ไม่มีทำสีพลิกคว่ำชมน้ำชนหนักนะครับ ไม่มีโดนแน่นอนนะ ผมบอกเลย นะครับ รถที่บริษัทเรานะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เราประมูลเข้ามาเนาะ นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่เป็นรถหน่วยงาน นะครับ เพราะฉะนั้น รถจะเข้าศูนย์บริการแล้วก็ตรวจสอบประวัติได้ นะครับ เนี่ยซอก หัวเก๋งเนี่ยก็เดิม นะครับ ให้ดูทุกจุดเลยนะครับ รถสวยๆนะ เนี่ย ไม่มีทำสีนะครับ จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับ มองเห็นไหมเอ่ยนี่ นะ เบาะข้างในก็เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z จริงๆมันเป็นตัวกลาง นะครับ ของตัวสูง นะครับ รถสวยๆนะ เป็นเบาะผ้าเดิมๆนะครับ หลังคาก็สะอาด นะ หลังคาเป็นสีเบจนะครับ ด้านบนก็จะมีลำโพงให้สองจุดนะ เป็น Sound Light Surround นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าตัว Highlander นี่รถค่อนข้างสูง แล้วก็ข้างในโปร่งนะครับ กว้างมาก นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะ ถ้าใครอยากได้รถที่เป็นเกียร์ manual อ่า หก speed นะครับ ขับง่ายใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะ มีกันรอยมือเปิดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เนี่ยเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เดี๋ยวอันนี้ถ้าไม่เอาก็ถอดออกนะ มันเป็นตัววัด boost อะไรต่างๆของเขาเนาะ นะครับ เนี่ยเดิมๆนะแผงประตูนะครับ จุดเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมด Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Highlander ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ มันมีวัดบูทมาด้วยนะ แต่ว่ามันไม่มีที่ล็อกนะ ถ้าใครไม่เอาก็ถอดออกได้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาเนาะ เนี่ยกระจกปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าพับมือ พวงมาลัยก็จะเป็นหนังสามก้านนะครับ เป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ multifunction ฝั่งซ้ายนะพวงมาลัยเดิมๆเลยนะ รถไมล์น้อยนะครับ ไมล์วิ่งไปแค่แปดหมื่นเท่าไหร่นะแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่กิโลนะครับ รถสวยๆเลยนะ หน้าจอตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจอที่ใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ตัวแอร์เป็น manual นะครับ พวกปุ่มปรับอะไรต่างๆยังคงสภาพเดิมใหม่มากนะครับ Power Outlet ยู เอส บี อยู่ครบนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed หัวเกียร์ก็เดิมๆนะ รถใช้น้อยนะ หัวเกียร์ไม่มีถลอกเลยนะครับ รถสวยๆนะ เบรกมือเหมือนรถเก๋งอยู่ด้านหน้านะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Isuzu Dmax Hilander ตัวสูงตัวนี้นะครับ นี่เลยป้ายยังติดอยู่เลย ถ่ายรูปรอชมนะครับ เดี๋ยวดูฝาโปร่งกันเลยนะครับ ว่ารถสวยนะครับ เป็นยังไงคันนี้นะครับ ฝาโปร่งคันนี้เปิดมาก็สวยๆทะเบียนหกเจ็ดอะไรนะหกแปดเจ็ดหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ จริงๆบล็อกเครื่องยนต์ก็บล็อกเครื่องเดียวกับยันตัวปัจจุบันเลยนะ แต่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ ในระบบภายในของเครื่องยนต์นะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ ติดอยู่ครบหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ รถเดิมมาก สวยมากคันนี้นะเนี่ยฝา ฝาเดิมนะครับ ต้องบอกว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ น็อตฝาโปร่งเดิมๆนะครับ รถไม่มีขยับนะครับ ตัวบนตัวล่างตัวนอกตัวในนะครับ เดิมหมดนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมเขาก็มีการทำไอ้นี่มานิดนึงที่ไปใส่วัดบูทเพราะว่าเหมือนเหมือนเขาทำอะไรมานะเนี่ยผมดูก่อนผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ อ๋อเขาแค่ใส่ตัววัดบูทไฟฟ้ามาอย่างเดียวนะ เป็นตัวปรับบูทไฟฟ้านะครับแค่นั้นเองนะ แต่โครงสร้าง body ตัวรถเนี่ยเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้มนะครับ หรือคานนะครับ รถสวยๆนะนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ที่ต้องบอกว่าสวยเนียนตานะ ถ้าเรื่องโครงสร้าง body ตัวรถเนี่ย ต้องบอกว่าเอาไปเลยนะ เอาไปเลยสวยมากนะครับ คานหน้านะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ เดิมหมดทุกจุดนะครับ เทอร์โบเดิมจุด mark อะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นสีนะ เดิมหมดนะครับหัวน็อตไม่มีขยับ แผ่นเพจก็เดิมๆนะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับแก้ม เหล็กทั้งดุ้นนะครับ บางๆเลยทีเดียว นะครับใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทุกจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศไทยนะสามจังหวัดชายแดนก็ก็รับนะครับ อันนี้เป็นสายฉีดน้ำฝน นะอันนี้เป็นตัวที่วัดเซ็นเซอร์เนาะมันต่อเดินเข้าไปนู่นที่จริงมันก็เป็นท่อสีดำธรรมดาแหละแต่ว่าเขาอาจจะชอบสีสันหรือเปล่าเขาก็เลยไปใส่ตัวนี้มานะครับยังไงก็ต้องฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว Z Hilander ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับเลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโล นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอนคุ้มๆครับ คันนี้โครงสร้างบอดี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ